อาจารย์ครับผมอยู่จังหวัดนครสวรรค์ เป็นเด็กบ้านนอก ทุกตอนเย็นๆผมจะไปดักหนู ตาม ท้องไร่ท้องนา เพื่อมาทำอาหารบ้าง เพื่อไปขายกินบ้าง เฉพาะในช่วงเทศกาลปีใหม่เนี่ยหนูจะ ขายดีมากจะได้ราคาดี ผมดักหนูขายจะบาปไหมครับเพราะหนูมันไม่มีดี หนูมันชอบกัดจีวรพระ ถ้าฆ่าหนูแล้วผมจะได้บุญไหม หรือจะได้บาปไหมตายไปจะตกนรกหรือไม่ครับ นี่หนุ่มน้อยก็ สอบถามมา อาชีพดักหนูขาย คือวิถีชีวิตของเด็กบ้านนอกเนี่ยจะชอบยิงนกตกปลา หาหนูหมูปูปีก เพื่อมาเป็นอาหารเพื่อมาเลี้ยงครอบครัว หรือถ้าเหลือก็ขาย นี่คือเป็นวิถีชีวิต คือเพราะเราปลูกฝังมาแต่เด็กว่าการฆ่า กุ้งหอยปูปลาหมูหมากาไก่ช้างม้างัวควายเพื่อมาเป็นอาหารนั้นไม่บาป แต่ตามหลักตามความเป็นจริงแล้วเนี่ย ไม่ว่าเราจะล่าสัตว์มาเพื่อเป็นเกมกีฬาหรือล่าสัตว์มาเป็นอาหารหรือล่าสัตว์ขายเช่น เด็กต่างจังหวัดเนี่ยจะชอบออกดักหนู เพราะหนูเนี่ยมันราคากิโลประมาณ 200-300 บาทก็ได้ราคาดีนะ คือจะดักหนูตามทุ่งนา ตามห้วยหนองคลองบึงต่างๆป่าอ้อยก็ดีป่าข้าวก็ดีเนี่ยเพราะหนูหน้านี้มันจะมันใช่ไหม ถ้าไปดักหนูขายในช่วงเนี้ย จะได้ราคาดีนะพ่อค้าก็รับซื้อเยอะมาก เพราะหนูเนี่ยเอามาทำอาหารเนี่ยมันจะอร่อยนะมันเป็นสัตว์ป่านะ เนื้อมันจะแน่นมันจะกรอบ อร่อยนะคนก็นิยมกินกันบางทีก็ทำ เป็นหนูหันขายบ้างนะตามคลิปต่างๆเนี่ย เดี๋ยวนี้ใช้การเพาะพันธุ์เอาเพาะพันธุ์ขยายพันธุ์เอา นะเพราะว่าหนูธรรมชาติก็หายากฉะนั้นการ หาหนูขาย การดักหนูเนี่ยการล่าหนู หรือว่าจะกุ้งหอยปูปลาก็ตามเนี่ยเอามาขายเอามาทำอาหารเนี่ยก็บาปเหมือนกันหมดนะบาปเหมือนกันหมดเขาเพราะมันเป็น มิจฉาวิชานะเป็นอาชีพที่พระเจ้าทรงห้ามไว้นะก็คือค้ายาพิษค้าสัตราวุธค้ามนุษย์ค้าสัตว์เพื่อมาเป็นอาหารนะ หรือการประกอบอาชีพที่ผิดกฎหมายอย่างเงี้ย คือเป็นการแสวงหาที่ไม่สมควรนะ มันจัดอยู่ในมรรคมีองค์แปดก็คือการเลี้ยงชีพที่ผิด ฉะนั้นก็คือขอให้เราลดละเลิกนะ เพราะว่ามันไม่คุ้มกันกับการที่เราจะต้องไปตกนรก พระเจ้าตรัสว่าวิบากกรรมของคนที่ทำปาณาติบาตเนี่ยคนที่ชอบฆ่าสัตว์ประชีวิตเนี่ย จะเป็นไปเพื่อนรก ถ้าวิบากกรรมอย่างต่ำเนี่ย ถ้าเกิดเป็นมนุษย์อายุจะสั้นจะเป็นคนขี้โรคเจ็บออดแอด ฉะนั้นถ้าใครเห็นโทษของการฆ่าสัตว์เนี่ย ก็ละเว้นซะ นะเพราะว่าไม่คุ้มนะ ไม่คุ้มกับการที่เราต้องไปเอาชีวิตเขา แล้วเราจะได้รับผลที่ยาวนานเพราะว่าไปตกนรกเนี่ยมันตกนานมันทรมานนานมาก และความทุกข์ในนรกเนี่ย มันมากมาย กว่าในโลกมนุษย์อย่างแสนสาหัส ความทุกข์ในโลกมนุษย์เนี่ย ก็เหมือนกับก้อนกรวด 5-6 ก้อนที่อยู่ในฝ่ามือเราเนี่ย แต่ความทุกข์ในนรกเนี่ยเปรียบเหมือนกับภูเขาทั้งลูก ภูเขาทั้งลูกในเวลามาทับตัวเราเนี่ยเป็นไงฮะเราจะเจ็บทรมานมากใช่ไหม ฉะนั้นเนี่ยความทุกข์ในนรกเนี่ยมันมาก ฉะนั้นอย่าเสี่ยงเอาชีวิตของเราเนี่ยไปแลกกับนรกนะ ฉะนั้นเราก็ไป เอาสัตว์ที่มันตายแล้วนะที่ขายตามท้องตลาดนะมาเป็นอาหารนะครับอย่าไปฆ่า เพื่อเป็นอาหารหรือไหลไปฆ่าเพื่อไปค้าไปขายถึงแม้เรารวยในชาตินี้เนี่ย นะ ชาติหน้า เราต้องตกนรก หมกไหม เป็นกับเป็นกันเนี่ยไม่คุ้มกันฉะนั้นขอให้ทุกคนนะครับละเว้นจากการฆ่าสัตว์ นะวางศัสตราวุธ มีจิตใจเมตตา ใจเข้าใจเราเหมือนกันนะ สัตว์มันรักสุขเกลียดทุกข์อย่างไร ตัวเราก็เหมือนกันรักสุขเกลียดทุกข์เหมือนกันสัตว์กับเราเนี่ยไม่ต่างกันนะ รักสุขเกลียดทุกข์ไม่อยากให้ใคร เข้ามาร่าชีวิต เพื่อเป็นอาหาร ขอทุกคนนะครับละเว้น จากการฆ่าสัตว์แต่ชีวิต และดำรงอยู่ในศีลธรรมนะครับธรรมสวัสดี